สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC in Love Official ทุกทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC in Love ด้วยนะครับ
ก็สิมีเวลาอีกมือหนึ่งคือยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดที่แรกคือบาสิเลียงมันบอกว่ายี่สิบแปดผมติดงานคอนเสิร์ตแล้ว คันโซว่าเฮาเรียนมือปิดวงบ่ได้หยุดเป้ากันอยู่ดีไม่แห้งกับพอให้บ่มีอุปสรรคล่ะ อยากติดตามเป้าก็คือยี่สิบหกแล้วก็ยี่สิบเจ็ดเฮาเลี้ยง แต่ว่าคันยี่สิบหกเกินว่ามันฟ้าฝนบ่เป็นใจอีหลีเนี่ยก็สิเป็นปิดยี่สิบเจ็ดแล้วก็เฮากาสิเอาโตจีนมาหลังเวทีเลยจังซี่ได้บ่
มันสิบ่แคบสิ
นะ
บ่แคบ
บ่แคบมันก็มีเดินอยู่เนาะ
วัด
ยี่คันคันฝนตกยี่หกนี่ยี่เจ็ดมันออกเลย
บ่มุนเลยไป
คือพายุเขาบอกว่ามันสิฮอดยี่สิบหก ยี่สิบหกมันก็สิหางหางมันแล้วล่ะแต่ว่าเขาบอกเพื่อไว้ซื้อ
เพราะฉะนั้นเขาก็เลี้ยงแล้วก็เว้นวันที่ยี่สิบเจ็ดแต่เมื่อคืนเขาก็รับ
ว่าได้ พอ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 
ก็สั่งกระลำกังเว้นเลี้ยงก็คือ
ว้าว บาท
เออเขากับบ่ได้เน้นเครื่องดื่มเครื่องเขากินธรรมดานี่ล่ะมันแต่ยิ้มแต่เต็มกัน
เออดีอยู่ คนต้องไปเนี่ย
แจกเงินแจกทองกันแต่กลับบ้านเป็นค่ารถค่าเรือกันจังซี่ก็ได้เพราะว่ามันก็ยี่สิบแปดได้บ่ได้อยู่เด้ยี่สิบแปดไปงานรายการแล้ว
มาเด้อ
ยี่สิบแปดเข้ากรุงเทพแล้ว ก็เลยวางสั่น แต่ว่าซอยกันขายบัตรเนี่ยเด้อเพราะว่า วันที่ยี่สิบหกเนี่ยเขาเสียวจอมาใส่หมดเลยเวทีสิบ่มี
ว้าว จอเต็ม
จอหมดเลยทั้งหน้างานทั้งทั้งเข่างานสิเป็นจอ แอล ดี หมดเลย
โอ้โห
งานสั่ง งานสั่ง
ยังว่า พอบ่อยคนโต
โอ้ยยังคนเด้อ
หมอลำเนี่ยค่าโตหมอลำห้องกายก็สิเริ่มเคลียร์ตั้งแต่ปีละวันที่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้าปีละแต่ว่าได้ค่าโตแล้วก็มาล่ำให้แน่เด้อ ใจไปเลยนะ
พี่น้องงานสั่ง มือปีต้องงานสั่งเดี๋ยวพี่น้องงานสั่ง
หมอลำไม่แหงหลายคอยคิดว่าโอ้ขันใจไปแล้วหามมีผู้คิดได้ใจว่าสิลงนี่ สิมาล่ำปิดวงให้กูบ่นอก่อน
เบิกของปีหนา
พี่นาพี่นามีมีรถแอร์ให้นั่ง ท่านผู้ใดบ่อาบน้ำนี่ก็ให้ลาออกได้
ไม่ขึ้นรถเลย ไม่ขึ้นรถเลย
บ่รถไปนี่เดียว
คดีคือกันบ่แม่นหยังดอกคือ หนึ่งหลักก็สิบ่ต้องเอารถไป มันก็สิได้เหลือเงินเหลือทองก็สิบ่ได้มามองว่าแบบเขาไปคือคือก็คือเข้าใจอยู่ที่ว่า ถ้ากันเอารถไปเนี่ยมันก็บ่คุ้มหรอกแต่ว่าหัวหน้าก็ให้หลายกว่านี้บ่ได้คือ support บ่ได้อยู่แล้วคัน support มันต้อง support ทุกคนแม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ
คัน support แล้ว support ทุกคนเราวงเฮามันก็บ่ได้เป็นวงที่ไปรับราคาสูงแล้วก็บ่อยาก คือมองในอนาคตเนี่ย ทุกคนก็ครึ่งสิมองออกคือว่าผมเฮ็ดวงด้วยจิตวิญญาณบ่ได้เฮ็ดแค่ธุรกิจแล้วผมเป็นหมอลำมามาเฮ็ดวงบ่แม่นนักธุรกิจมาเฮ็ด ก็คืออยากให้มันอยู่ในความพอดีของความเป็นหมอลำเฮามันจังสิอยู่ได้โดน บ่อยากเห็นว่าเขาเจ้ารับแพงก็สิโตนน้ำเพิ่นจริงๆเฮารับได้เด้
ของ
เฮารับได้งานเฮาก็เต็มแล้วเฮามีสิทธิ์เลือกแต่เฮาบ่เฮ็ด เพราะว่าหยังอยากให้มันพอดีแล้วคนก็สิได้เข้าถึงเฮาง่ายๆแล้วเฮาสิได้มีงานไปตลอดบ่อยากให้มองว่าโอ้สี่บาทรับสี่แสนเริ่มเบาปากต่อปากไปแล้วคนก็เริ่มบ่อยากจ้างเมื่อข้างหน้าเฮามาลดราคาลงคนก็ได้ติดภาพไปแล้วว่าเฮารับแพงมันเคยมีประวัติอยู่ มีมีเพิ่นเคยเฮ็ดเป็นบทเรียนให้ เฮาได้เห็นอยู่เฮาบ่อยากเฮ็ดจังซั่น ผม เอาราคาวงเนี่ยผมบ่ได้ไปเปรียบเทียบกับวงอื่นปาดวงนี่รับสามแสนกูก็สิรับคือเพิ่นนี่บ่มีในความคิดข่อยข่อยเปรียบเทียบในความเป็นเจ้าของหนึ่งต้นทุนเฮามันเท่าไหร่ สองความนิยมของวงเฮาอ่ะหรือว่าความดังหรือ power ต่างๆมันควรสิอยู่ในราคาใดข่อยคิดจังซี่ แต่ข่อยก็ตั้งราคาของข่อยแต่ก็บ่รู้ว่าถือหรือแพงกว่าวงอื่นนี่ข่อยบ่รับรู้ เป็นจังซั่นคือคือเฮาก็เฮ็ดวงด้วยจิตวิญญาณ บ่ได้เฮ็ดวงโดยเพื่อธุรกิจอย่างเดียว แม่นบ่ที่อยู่นำกันมา
แม่นค่ะ
ก็บ่อยากให้เฮาแบบอันนี้เฮาคอยไปคอยมาในในทางของเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
เออเฮาก็ส่วน